Bonjour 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 tout le monde นะ Comment ça va สวัสดีนักเรียนทุกคนนะลูก คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปเอ่อก่อนสอบกลางภาคเนาะก่อนที่เราจะเป็นในส่วนของการสอบอะไรนะ midterm ใช่ไหมสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ครูบอกไปในในห้องนะว่าเราอ่ะจะมาทบทวนกันในส่วนของที่เป็น part คำศัพท์และวัฒนธรรม เพราะว่าครูถามนักเรียนไปทุกอย่างนักเรียนลืมครูหมดทุกอย่างเลยบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็นการสรุปนะในส่วนของคำศัพท์วัฒนธรรมว่าในข้อสอบกลางภาคเราจะออกอะไรบ้าง ส่วน part grammar เราก็คงพูดไปในห้องแล้วว่าเราจะออกข้อสอบอะไรบ้างนะโอเคอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พอดีว่าครูติดนักเรียนไว้อยู่หนึ่งหน้าที่ครูยังไม่ได้สอนเนาะก็คือหนังสือเรียน Ado Fair อ่ะหยิบหนังสือเรียน Ado Fair มาก่อนนะอ่ะแล้วนักเรียนก็เปิดไปที่หน้า เก้าสิบสอง นักเรียนนะ à la page quatre-vingt-douze เอออ่ะมาดูที่หน้า เก้าสิบสอง นะฮะหน้า เก้าสิบสอง นะ เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับ Le pays francophone แต่เกี้ยเนี้ยขึ้นไปสอนนะจำได้มาพวกเลขคู่อ่ะฉันถามเธอว่า pays francophone นะคืออะไร เธอตอบฉันไม่ได้ เธอมาบอกฉันบอกว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์อะไรล่ะ pays francophone คืออะไร ประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการนะไม่ใช่แบบโทรศัพท์อะไรของเธอนะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูนะนักเรียนในคลิปช่วงปิดเทอมในคลิปก่อนหน้า นักเรียนกลับไปดูให้เรียบร้อยนะอ่ะโอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของ part วัฒนธรรมกันนะในอีกหนึ่งหน้าที่ครูได้ค้างเอาไว้ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ La Journée internationale de la francophonie ก็คือเป็นวันใช่ไหม international คำว่า international ในที่นี้ก็คือนานาชาตินะ francophonie คำว่า francophonie ก็คือประชาคมผู้ใช้ภาษาฝรั่งเศสก็คือเป็นวันผู้ใช้เอ่ออะไรนะเป็นวันประชาคมภาษาฝรั่งเศสนานาชาตินั่นเองนะอย่างเช่นเอ่อที่ครูถามนักเรียนไปใช่ไหมว่าเอ่อ pays francophone มีประเทศอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะหลักๆมีประเทศอะไรบ้าง ในห้องที่ให้ครูเอ่อถามนักเรียนนักเรียนจะบอกว่ามีเบลยิกใช่ไหมประเทศเบลเยียมใช่ไหมเป็น pays francophone มี la Suisse นะประเทศสวิสเวียดนามและลาโอสแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของกลุ่มประชาคมที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสกันว่าเขาเนี่ยมีความร่วมมือกันยังไงนะนักเรียนอ่ะมาดูกันเลยนะ สัญลักษณ์นี้นักเรียนนี่ในหนังสือนักเรียนนะลูกสัญลักษณ์เนี้ยเป็นเอ่อ c'est le symbole de la เอ่อ c'est le symbole du pays francophone อ่ะอันนี้นะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการนักเรียนจะเป็นสี่ห้าสีอย่างเงี้ยนะแล้วก็เนี่ยเป็นธงชาติทั้งหก นะเป็นธงชาติของประเทศทั้งหกที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการก็จะมีเวียดนามนะ le Vietnam le Cameroun ประเทศอะไรกาเมรูนประเทศแคเมรูนใช่ไหม la Belgique ประเทศเบลยิก le Liban ประเทศเลบานอนอ่า la Tunisie ประเทศตูนิเซียแล้วก็มีเกเบกจำเกเบกได้ไหมเกเบกเกเบกก็คือประเทศ เอ่อเป็นรัฐควิเบกมณฑลควิเบกของประเทศแคนาดานั่นเองใช่ไหมนะประเทศแคนาดาถือเป็น pays francophone เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเรื่องกันนะนักเรียนนะว่า pays francophone เนี่ยนะ มันคืออะไรนะเดี๋ยวเราอ่านที่เป็นภาษาฝรั่งเศสกันแล้วมีความสำคัญยังไงอ่ะ เรามาดูกันนะนักเรียน อ่ะไปพร้อมกันนะ Tous les ans เขาบอกว่าในทุกๆปีเนี่ย le vingt mars c'est la journée internationale de la francophonie วันที่ ยี่สิบ มีนาเนี่ยนะเป็น Journée internationale de la francophonie ก็คือจะเป็นวันประชาคมผู้ใช้ภาษาฝรั่งเศสนานาชาติ La francophonie est une grande famille เขาบอกว่าเอ่ออะไรนะ francophonie เนี่ยนะเป็น grande famille grande famille เป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมนักเรียน On parle français เราพูดภาษาฝรั่งเศส en France ในประเทศฝรั่งเศสแน่นอนใช่ไหมเราพูดภาษาฝรั่งเศสในประเทศฝรั่งเศส et dans cinquante-cinq pays และในอีก ห้าสิบห้า ประเทศอ่าเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้นักเรียนก็จะสามารถสื่อสารกับคนอีก ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกได้ใช่ไหมอ่า dans cinquante-cinq pays dans le monde นะใน ห้าสิบห้า ประเทศเนี่ยทั่วโลก dans trente-deux pays en Afrique ก็คือจะมี สามสิบสอง ประเทศใช่ไหมในแอฟริกคำว่าแอฟริกก็คือในทวีปแอฟริกาอ่า Et au Moyen-Orient คำว่า Moyen-Orient นักเรียนคำนี้ลูกหมายถึงตะวันออกกลางนะมี สามสิบสอง ประเทศในแอฟทวีปแอฟริกาและตะวันออกกลาง Six en Amérique มี หก ประเทศในทวีปอเมริกา Trois en Asie มี สาม ประเทศในทวีปเอเชีย et quatorze en Europe แล้วมี สิบ สิบสี่ ประเทศในทวีปยุโรป C'est la langue numéro neuf dans le monde เป็นภาษาที่ เอ่อมีผู้ใช้มากเป็นอันดับที่ เก้า ของโลกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ นักเรียนก็จะสามารถสื่อสารกับคนได้ถึง ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกเห็นไหมนักเรียนนี่คือข้อดีของการที่เราเนี่ยได้รู้ภาษาฝรั่งเศสโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามข้างล่างกัน การตอบคำถามข้างล่างเขาถามเรื่องของ Champion de la francophonie อ่ะเราไปตอบคำถามเป็นแชมป์เพื่อเป็นแชมป์ของ เอ่อการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ francophonie กันนะเป็น quiz นะลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อเลยนะ Numéro un Quel jour a lieu la journée internationale de la francophonie คำถามแรกถามว่า quel jour quel jour ว่าอะไรนักเรียน quel jour แปลว่าวันไหนใช่ไหม Quel jour a lieu la journée internationale de la francophonie เขาถามว่าวันประชาคมผู้ใช้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยตรงกับวันไหน ตรงกับวันไหนนักเรียน อ่าเดี๋ยวเราไปดูซิ C'est le vingt mars โอเคนะ C'est le vingt mars โอเค le vingt mars ต่อมา numéro deux numéro deux Il y a combien de pays francophones dans le monde มีประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศ pays francophone ในกี่ประเทศในโลกใบนี้นักเรียน Il y a combien de pays francophones Il y a combien A cinquante-cinq B soixante-cinq C cinquante-six กี่ประเทศลูกคำตอบคือ R ใช่ไหม cinquante-cinq มีทั้งหมด ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกนั่นเอง ต่อมา Numéro trois อ่าเดี๋ยวครูจะให้ได้ลองทำ numéro trois นะ Numéro trois เขาบอกว่า que trouve les drapeaux เอ่อ les drapeaux เอ่อ et le pays où les régions correspondent เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยจับคู่ธงชาตินี่เห็นธงชาติข้างบนป่ะ จะมีหกประเทศเห็นป่ะอ่าให้ได้จับคู่ธงชาติใช่ไหมนะของประเทศต่างๆ ต่อไปนี้ที่ตอบรับกับคำที่เขาบรรยายมา เช่น ข้อ R เขาบอกว่า Je suis en Amérique ฉันอยู่ในทวีปอเมริกา Je suis bleu et blanc ฉันเป็นสีน้ำเงินและสีขาวธงไหนลูกคำตอบคือ numéro six Québec นั่นเองนะเกเบกแต่ว่าอันนี้เขาเหมือนเขาพิมพ์ผิดเนาะจริงๆ เดี๋ยวนักเรียนแก้หมายเลขนิดนึงนะเออเกเบกนักเรียนเป็นหมายเลขสี่นะลูก แล้วก็ แล้วก็อ่าลีบอง อันล่างสุดนักเรียนเป็นหมายเลขหกนะสี่กับหก numéro quatre et numéro six ครูขอแก้ก่อน อ่านักเรียนแก้หมายเลขนิดนึงนะพอดีหนังสือเขาพิมพ์ผิดนะ numéro quatre ก็คือเกเบกและ numéro six ก็คือลีบอง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ R เขาบอกว่า Je suis en Amérique อยู่ที่อเมริกาแล้วก็เป็นสีน้ำเงินกับสีขาว ก็จะต้องเป็นหมายเลขสี่ตรงนี้เกเบกเห็นไหมนะเป็นอยู่ในประเทศแคนาดาใช่ป่ะทวีปอเมริกาแล้วก็ธงเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีขาวนั่นเอง อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองทำดูนะลูก ข้อ B C D E F อ่ะเราลองจับคู่ซิว่านะเอ่อห้าธงนี้เนี่ยนะมันคือธงอันไหน อ่ะลองจับคู่ซิให้เวลาทำสองนาทีเร็วด่วน อ่าโอเคนะนักเรียนน่าจะเสร็จกันแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะข้อ B นักเรียนเขาบอกว่า Je suis près de l'océan Atlantique เขาบอกว่าฉันอยู่ใกล้กับมหาสมุทรแอตแลนติก Mon drapeau a trois couleurs et une étoile jaune เขาบอกว่าธงของฉันเนี่ยมีสามสี และก็มี une étoile คำว่า étoile คำนี้นักเรียนใครตอบคุณได้ étoile ว่าอะไร étoile une étoile ตัวนี้แปลว่าดาวนะ star นั่นเอง et une étoile jaune นะแล้วก็มีดาวสีเหลืองธงไหนนักเรียนนะที่มีสามสี แล้วก็มีดาวสีเหลืองเออนักเรียนว่าน่าจะเป็นธงประเทศไหนนักเรียนคำตอบคือ numéro deux ใช่ไหมนะ numéro deux นะ le Cameroun c'est le Cameroun อ่าคุณเขียนตอบคุณตอบมาแล้วนะ numéro deux ต่อมา je suis loin de la France ฉันเนี่ยนะอยู่ไกลจากประเทศฝรั่งเศส loin de คือไกล Mon drapeau est une étoile jaune เขาบอกว่าธงของฉันเนี่ยมีดาวสีเหลือง et une seule couleur และมีสีเพียงแค่สีเดียวเท่านั้น ข้อ C ลูกนะเขาบอกว่ามีดาวสีเหลืองและมีสีคือสีเดียวคือ numéro un ใช่ไหม c'est le Vietnam นะ le Vietnam อ่าประเทศเวียดนามนั่นเองนะประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะเรียนทุกวันนี้เนี่ยถามว่าในเวียดนามอ่ะเออเขาใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักไหมเขาไม่ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักนะเขาใช้ภาษาเวียดนามเป็นหลักแต่ว่าเอ่อถ้านักเรียนเนี่ยได้เห็นภาษาเวียดนามใช่ป่ะตัวอักษรของภาษาเวียดนามจะเป็นตัวโรมันใช้อักษรโรมันเหมือนแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็จะมีเหมือนตัวอักซองเหมือนตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าเอ่อพอเขาเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสใช่ไหมฝรั่งเศสอ่ะรื้อระบบของภาษาเวียดนามใหม่หมดเลยแล้วให้ภาษาเวียดนามมาถอดถอดเสียงเป็นตัวเหมือนแบบเงี้ยเป็นตัวอักษรโรมันเหมือนภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนักเรียนนะแล้วก็นักเรียนรู้ไหมว่าในประเทศเวียดนามอ่ะเอ่อพวกเอกสารต่างๆเอกสารสำคัญหลายๆอย่างอ่ะยังมีเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่แม้ว่าปัจจุบันนี้ภาษาฝรั่งเศสอ่ะไม่ได้เป็นภาษาหลักของเวียดนามก็จริงแต่ว่าเอกสารต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็จะถือว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่นะ ถ้าใครดูช่องทีวีเปิดช่องทีวีของลาวของเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยบางช่วงอ่ะเขาจะมีการแบบ เขาเรียกนะมีข่าวที่เป็นภาคภาษาฝรั่งเศสอยู่นะเออมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นอาณานิคมอยู่เบาๆอะไรเงี้ยนักเรียนต่อมา numéro อ๋อไม่ใช่ numéro ข้อ D Je suis près de la France ฉันเนี่ยนะอยู่ใกล้กับประเทศฝรั่งเศส Mon drapeau a trois couleurs เขาบอกว่าธงของฉันเนี่ยนะมีสีสามสี rouge สีอะไรนักเรียน rouge สีแดง jaune สีเหลือง noir สีดำอยู่ใกล้ฝรั่งเศสแล้วก็ธงมีสีสามสีเออ อันไหนลูก numéro trois นะ numéro trois c'est la Belgique นะประเทศเบลชิกนั่นเองนักเรียนนะ ต่อมา Il y a un symbole de mon pays มีสัญลักษณ์ของประเทศฉัน sur mon drapeau ในธงบนธงของฉันนั่นคือ un arbre vert นั่นคือต้นไม้สีเขียว อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ย numéro six นะ Liban นะหรือประเทศเลบานอนนั่นเองนะประเทศเลบานอนน่ะนักเรียนถือว่าเป็น pays francophone นะอันนี้ครูก็แปลกใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วคนเลบานอนน่ะเขาจะมีภาษาของเขาเองอ่ะภาษาอาหรับภาษาฝรั่งเศสคือแบบใช้แบบน้อยๆๆๆๆเลยนักเรียนครูดูสารคดีหนึ่งนะ Destination อ่ะ เออชื่อ Mon Des Mon Destination อ่ะฮะของเตเวซังใช่ป่ะเขาก็พาไปเลบานอนเออแล้วเขาก็มีคำถามถามบอกว่า Le Liban เอ่อ est le pays francophone เธอว่าประเทศเลบานอนเนี่ยยังเป็น pays francophone อยู่อีกหรอเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเลบานอนน่ะแทบแบบไม่ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสเลยนักเรียนแต่ว่าเหมือนแบบเขาอะมาสมัครเป็น pays francophone น่ะแบบมานานมากแล้วอะเออเพราะนั้นทุกวันนี้เขายังไปเป็น pays francophone อยู่นะต่อมาข้อ F Mon drapeau est rouge et blanc เขาบอกว่า ธงของฉันเนี่ยเป็นสีแดงและสีขาว avec une étoile rouge แล้วก็มีดาวสีแดง et un croissant rouge แล้วมีครัวซองสีแดงอยู่ในธงด้วยนั่นเลยรู้ไหมคำว่าครัวซองอ่ะมันไม่ได้หมายความถึงแค่ขนมปังครัวซองของนักเรียนเดียวนะคำว่าครัวซองจริงๆเรียกว่าแปลว่าอะไร เออเออใครรู้บ้างคำว่าครัวซองสามารถแปลว่าพระจันทร์เสี้ยวก็ได้นักเรียนได้เห็นลักษณะของครัวซองป่ะมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นพระจันทร์เสี้ยวนักเรียนอ่าแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าครัวซองในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าขนมปังครัวซองนักเรียนแต่หมายถึงพระจันทร์เสี้ยวเข้าใจไหมเขาบอกว่าและธงของเขาอ่ะก็คือมีพระจันทร์เสี้ยวสีแดงด้วยอันไหนเอ่ย Numéro cinq นะตูนีซี หรือประเทศตูนิเซียนั่นเองนะ La Tunisie ประเทศตูนิเซียใช้ภาษาฝรั่งเศสแน่นอนนักเรียนเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาทางตอนเหนือแล้วก็มีภาษาใช้สองภาษาคือภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอาหรับแต่ว่าหลักๆเขาจะนิยมสื่อสารด้วยภาษาฝรั่งเศสมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดอีกหน่อยใครมีแฟนเป็นชาวตูนิเซียอย่างเงี้ยจะได้สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้นักเรียนนี่รู้ไหมตูนิเซียเขารวยนะเธอไม่ใช่ว่าเป็นแอฟริกาจนๆนะเขาเป็นแอฟริการวยนะอยู่ทางเหนือเหนือหน่อยอะฮะเป็นแขกขาวหน้าตาหล่อๆเลยแหละอะฮะสาวๆชอบแน่นอนนะโอเคอ่ะมาโมเพลินอ่ะโอเคในหน้านี้จบแล้วนะลูกนะในหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ pays francophone นะที่ค้างไว้อยู่หนึ่งหน้าทีนี้วันนี้เนี่ยในคลิปนี้ครูจะบอกให้ว่าข้อสอบในส่วนของ part วัฒนธรรมและคำศัพท์นั้นครูออกอะไรบ้างนะอ่ะหน้าแรกที่จะให้กลับไปทวนที่ครูจะให้นักเรียนกลับไปทวนนะลูกเอ่อนักเรียนย้อนกลับไปบทที่หกเรื่องของออสการ์นะออสการ์นะที่เราเรียนไปนะเนี่ยอาจารย์ที่นั่งคุมเครื่องเนี่ยเขายังจำออสการ์ได้เลยเนี่ยนะเป็นคนแรกเลยเนี่ยออสการ์นะเนี่ยที่เป็นคลิปแรกของครูนะลูก อ่ะออสการ์คนนี้นะที่เขาชอบฟังเพลงใช่ไหมให้นักเรียนไปดูคำศัพท์เรื่องอะไรก่อนสอบคือคำศัพท์เรื่องกับดนตรีนะที่ครูเป็นชีตเพิ่มเติมไปให้นะนักเรียนไปดูนะเป็นคำศัพท์เรื่องดนตรีนะลูกแล้วก็เป็นวัฒนธรรมเรื่องเกี่ยวกับ la fête นะเทศกาลงานฉลองต่างๆอ่ะเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปเปิดชีตดูด้วยกันอีกรอบนึงแล้วก็ อืมที่ครูจะออกเพิ่มเติมของอันนี้อ่าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานเลี้ยงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนนักเรียนไปดูคำศัพท์ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนี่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 หน้านี้หน้านี้หน้าแปดสิบสี่นักเรียนนักเรียนดูคำศัพท์ข้างล่างตัวนี้ให้ดีครูจะออกนะ se coucher s'amuser contrer gâteau cadeau ทั้งหลายแหละเนี่ยนะนักเรียนไปดูมาให้ดี นะครูจะออกข้อสอบนะเดาใจครูซิว่าครูจะออกตรงไหนเธอว่าครูจะออกแบบคำศัพท์ง่ายๆปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไหม no จ้ะครูไม่เคยออกข้อสอบแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์ของครูคือข้อสอบของครูคือนักเรียนก็ต้องมีการเขียนนิดนึงถูกไหมอ่าลองเดาใจครูมานะว่าครูจะออกยังไง แล้วก็นะคำศัพท์เรื่องดนตรีนะบทนี้จะเป็นเน้นหลักๆคือคำศัพท์เรื่องดนตรีแล้วคำศัพท์เกี่ยวกับการจัดงานส่วนวัฒนธรรมก็คือจะเป็นเรื่อง faire la fête en France ซึ่งอยู่ในชีตเสริมต่อไป อันนี้ครูพูดกับนักเรียนเฉพาะแค่ part วัฒนธรรมกับคำศัพท์นะส่วน grammar เดี๋ยวครูจะบอกในห้อง อ่ะต่อมาบทที่แปด บทที่แปดเป็นเรื่องของอลิสอลิสเนี่ยนักเรียนหลักๆก็คือ pays francophone นักเรียนดูว่าทำเรื่องนี้ให้ดีนะ le pays francophone เป็นที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการครูถามแน่นอนนะนักเรียนอ่าแล้วก็เป็นเรื่องยานพาหนะต่างๆนะเดินทางด้วยอะไรเดินทางด้วยเครื่องบินเครื่องบินศัพท์ว่าไงเอ่อรถไฟรถเมล์รถบัสอะไรของเธอทั้งหลายแหล่แล้วก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวเรื่องของ vacances คำศัพท์เรื่องเกี่ยวกับ เออก่อนไปเที่ยววันหยุดนะนักเรียนเอ่ออะไรนะ อะไรนะจัดกระเป๋าหรือกระเป๋าอะไรพวกนั้นนะแล้วก็เอ่อมีอะไรอีกนะถ่ายภาพใช่ไหมนึกภาพว่าเวลาเราจะไปเที่ยวอ่ะเราทำอะไรบ้างนะฮะอันนี้เป็นคำศัพท์ในเชิงการท่องเที่ยวเลยนะนักเรียน อีกหน่อยใครอยากเรียนการท่องเที่ยวอ่ะพวกนี้เป็นคำศัพท์เชิงการท่องเที่ยวหมดเลยอ้อแล้วก็มีเรื่องครอบครัวด้วยนะแม้ว่านักเรียนจะเรียนไปเมื่อตอนม สี่ แล้วกะจากาจนาไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าครูก็จะออกข้อสอบเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันแต่ครูเขาไม่ออกว่าพ่อแม่ลูกอะไรหรอกนะครูจะออกในส่วนของที่ว่าวัยเด็กเรียกว่าอะไรผู้ใหญ่เรียกว่าอะไรอะไรนะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยชราอะไรพวกนี้เออเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าอะไรนะคำศัพท์จะอัพจากตอนม สี่ ขึ้นมาแล้วก็เป็นศัพท์สำนวนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดโทรศัพท์อ่า โอเค อันนี้คือหลักๆของในหนังสือเช่นเดียวกันนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยไปดูคำศัพท์ในหน้า เก้าสิบหก มาตรงดิสโก้นะ เนี่ยโดนครูถามแน่นอนเลยอ่ะ DOM-TOM อย่างเงี้ย DOM-TOM คืออะไรเนี่ยไปตอบคำถามครูมาให้ได้ DOM-TOM คืออะไร DOM-TOM คือดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสใช่ไหมมีสี่ดินแดนสี่ดินแดนคืออะไรบ้างถ้าจำไม่ได้ไปเปิดคลิปดูเปิดคลิปดูจะทำข้อสอบได้ไม่เปิดคลิปดูศูนย์แน่นอนเธอนะนั้นไปเปิดคลิปซะไม่ใช่มาเช็คชื่อแล้วก็หนีไปนะจ๊ะบอกไว้ก่อนฉันฟาดเธอจริงนะจ๊ะอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เป็นชีตเสริมนะ ในส่วนของ ในส่วนของที่เป็นชีตเสริมนักเรียนนะในส่วนของ part ที่เป็นคำศัพท์เดี๋ยวนะคุณดูก่อนนะอันนี้เป็น grammar ข้ามไปก่อน grammar ข้ามไปก่อน grammar เดี๋ยวไปบอกกันในห้อง กำตรงกำรองนี้ออกแน่นอน อ่ะในส่วนของชีตเสริมที่เราเรียนกันไปเราเรียนอะไรไปบ้างหน้านี้ ออกหมดนะออกทุกอย่างนักเรียนหน้า สี่สิบเอ็ด Demander à quelqu'un de faire quelque chose ศัพท์สำนวนต่างๆไปดูมาให้ดี สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเนี่ย สี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยครูจะเน้นเลยนักเรียน สี่สิบสอง สี่สิบสามมีฉันกาดอกจันไว้ก่อนเดี๋ยวฉันลืมนี่ คิดดูซิกาดอกจันอย่างเงี้ยแสดงว่าเน้นไหมเน้นถูกไหม proposer การเสนอเวลาจะพูดเสนอให้ใครทำอะไรพูดยังไงนะ inviter accepter refuser นะเชิญ ตอบรับตอบปฏิเสธเราจะพูดภาษาฝรั่งเศสว่ายังไงนะคะแล้วก็ อ่ะอันนี้นะ แล้วก็อ่ะหน้านี้ หน้านี้เลยจ้ะหน้าห้าสิบเอ็ดนี่ ตะกี้นี้นะไปดูมาบางคนน่ะมีไม่จดด้วยมีไม่ดูด้วยนะลูกนะนักเรียนไปดูนะ Les Fêtes Françaises นะเอ่อเทศกาลงานฉลองในฝรั่งเศส อะไรก็ตามที่ครูบอกในคลิปว่าให้ขีดเส้นใต้ว่าให้ดูขีดเส้นใต้ระวังนั่นคือครูออกครูออกหมดอย่างเช่นครูจะถามว่า L'épiphanie เทศกาลเอพิฟานีเขาทานอะไรกันเขาทาน galette des rois กันถูกไหมใน galette des rois ซ่อนอะไรซ่อน la fève อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนนักเรียนไปดูมาให้ดีนะอันนี้ครูออกหมดในส่วนของ part วัฒนธรรม part วัฒนธรรมนักเรียนมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะนักเรียนแล้วเป็น part ที่ครูช่วยคะแนนนักเรียนมากจะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบ ประมาณ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครูจะไม่ออกเยอะ part นี้จะเป็น part ช่วยคะแนนเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็น part ช่วยคะแนนครูอยากให้นักเรียนน่ะเอ่อทำคะแนน part นี้ให้ได้ เพราะเดี๋ยว part grammar จะยากมากเพราะนั้น part นี้เป็น part ช่วยคะแนนไม่ควรจะเป็น part ช่วยคะแนนนะจ๊ะ อ่ะต่อมา ต่อ นะไปดูมาให้ดีนะเนี่ย la Toussaint อะไรจะกี้ถามในห้องตอบไม่ได้เลยนี่แสดงว่าไม่ได้ดูเลยนะไปดูมาเลยนะ ต่อมา นี่คุณเหนื่อยนะคุณอัดคลิปคุณเหนื่อยนะถ้าไม่ดูเนี่ยฉันโมโหมากเลยนะจริงๆเหอะอ่ะต่อมานี่หน้าห้าสิบแปดเนี่ยที่ครูบอกคำศัพท์เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครูจะไม่ออกแล้วพ่อเรียกว่าอะไรแม่เรียกว่าอะไรนี่คือม สี่แต่นี่เราม ห้าแล้วคำศัพท์เราต้อง up ขึ้นไปแล้วนะ l'enfance วัยเด็ก l'adolescence วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คำสำนวนต่างๆเนี่ยไปดูมาเลย เนี่ยยังมีร่องรอยครูอยู่เลยครูเขียนด้วยอ่ะหน้าหกสิบนะ communication นี่ก็ออกข้อสอบนะ พูดง่ายอะไรที่เรียนออกหมด หกสองนี่ก็ออกนะรู้สึกจะอยู่ในคลิปช่วงเปิดเทอมอันนี้จะไม่อยู่ในหกจะไม่ใช่คลิปที่อยู่ในหกสัปดาห์นักเรียนจะอยู่ในคลิปช่วงเปิดเทอมนะนี่ออกหมด อ่ะ téléphone นี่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 ฉันย้ำเลยนี่ฉันกาดอกจันเลย เธอดูครู เธอดูครูกาดอกจันนะคิดดูสิว่ามันสำคัญขนาดไหนฉันถึงกาดอกจันห้าดอกขนาดนี้นี่ อ่ะไปดูมาซะ นะ ตูคริสอันนี้แน่นอนครูออกแน่นอนนะนักเรียนนะหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเนี่ยนะคำศัพท์ไปดูมาให้ดี เนี่ยจนถึงหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะนักเรียนไปดูคำศัพท์มาให้ดีนี่คือคำศัพท์ที่เราจะออกข้อสอบ แพท เอ้ยไม่ใช่ข้อสอบ แพท ออกข้อสอบกลางภาคกันของข้อสอบ แพท ไกลไปออกข้อสอบกลางภาคกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูคำศัพท์พวกนี้ให้ดีครูสอนนักเรียนไปหมดแล้วนะอันนี้เป็นหลักฐานเลยเนี่ยนักเรียนนะเครื่องโรงเรียนด้วย iPad โรงเรียนด้วยเป็นหลักฐานเลยเนี่ยว่าครูสอนแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ครูสอนแล้วคำศัพท์อะไรที่ครูขีดเส้นใต้นั่นหมายความว่าครูให้ความสำคัญในเมื่อครูให้ความสำคัญครูก็จะออกข้อสอบนะเพราะนั้นไปทวนคำศัพท์ให้ดีนักเรียนคำศัพท์สำคัญมาก เอ่อจะบอกไงดีวะ ใน part ของข้อสอบ P A T นักเรียน part คำศัพท์มันจะมีค่าคะแนนที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของข้อสอบ หรือ ยี่สิบ ข้อของ ยี่สิบ ข้อจาก หนึ่งร้อย ข้อนักเรียน ถ้านักเรียนน่ะทำคำศัพท์ได้อะนักเรียนจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เออ อันนี้สำคัญมากนะ part คำศัพท์ เอ่อรอบเนี้ย grammar ออกไม่เยอะ grammar หลักๆ ก็จะออกแค่ประมาณ สอง เรื่องคือเรื่องของกำตรงกำรองกับในส่วนของประโยคคำสั่ง ส่วนเรื่องผัน verbe อะคุณจะตัดทิ้งเลยเพราะเราจะสอบในห้องเลย ตอนเมื่อตอนเปิดเทอมใช่ไหมเมื่อเปิดเทอมที่ผ่านมา เราก็สอบกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการผันคำกริยา คุณจะตัดทิ้งเลย แต่ว่าเอ่อ grammar จะสอบแค่ประมาณ สอง เรื่อง ส่วนอื่น ๆ นั้นคุณจะเน้นในส่วนของคำศัพท์ เพราะฉะนั้นเธอสังเกตว่าคำศัพท์จะเยอะมากและเนื้อหาในส่วนของคำศัพท์อะสัดส่วนจะค่อนข้างมากกว่า มากกว่า grammar เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูมาให้ดีนะ vocabulaire เนี่ยนะ โอเค อ่ะเนี่ยแหละประมาณนี้ ส่วนข้อสอบจะออกอะไรยังไงกี่ข้อหรืออะไรยังไง เดี๋ยวครูจะมาบอกให้ที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งแต่ณตอนนี้ให้ทุกคนกลับไปเตรียมตัวตามที่ครูบอกว่าออกอะไรบ้าง ข้อสอบออกอะไรบ้าง ให้กลับไปเตรียมตัว ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนั้นคลิปนี้เลยนักเรียนกลับไปดูนะ ถ้านักเรียนดูนะนักเรียนก็จะตามทัน แต่ถ้านักเรียนไม่ดูนักเรียนจะตามไม่ทันนะเพราะนั้นขอความกรุณานะจ๊ะไปดูมาให้เรียบร้อยโอเคอ่ะสำหรับในคลิปนี้ของม ห้า ก็เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยโชคดีกับการสอบกลางภาค Bon courage à ton examen mi-temps อ่ะขอให้โชคดีกับการสอบกลางภาคนะนักเรียนโอเค แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะลูก โอเค Au revoir, merci, à bientôt, au revoir.